พูดถึงตัวละครที่ทำความแสบสันให้กับ Justice League ก็มีหลายคนนะครับ ตัวร้ายแบบมีพลังเว่อร์ๆเนี่ยก็อย่าง Amazo Darkseid Starro Crime Syndicate หรือว่ากลุ่ม Batman แห่งความมืดในตอน Dark Knight Metal แต่มีชายคนหนึ่งครับ ที่ไม่มีแม้แต่พลังวิเศษ เขาเหมือนเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ ที่พึ่งพาเทคโนโลยีก็สามารถเอาชนะ Justice League โดยเพียงคนเดียวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เขาไม่ใช่ Batman นะครับ เขาคือโพรมีเธียส ชายที่ใช้ชื่อเหมือนกับเทพไททันผู้นำไฟมาให้มนุษย์ ให้รู้จักการก่อตั้งของอารยธรรมได้ ตัวละครของเขานั้นปรากฏขึ้นใน เจ แอล เอ เล่มที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่งโดยคุณแกรนท์มอริสัน และวาดโดยคุณโฮวาร์ดพอตเตอร์ ในตอนที่ชื่อว่า Camelot และ Prometheus Unbound โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาจากสองเล่มนั้นครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากตอน Rock of Ages ที่ เจ แอล เอ ตัดสินใจจะยุบทีม แต่ไปไปมามาก็เปลี่ยนใจครับ เป็นการปรับโครงสร้างใหม่กับทีมเพื่อต้อนรับฮีโร่รุ่นใหม่เข้ามาในทีมบ้าง โดยสมาชิก เจ แอล เอ แบบใหม่ก็ประกอบไปด้วย Wonder Woman ที่เป็นราชินีฮิปโปลิตามารับหน้าที่แทนไดอาน่าหลังจากที่ไดอาน่านั้นตาย The Flash คนที่สาม หรือ Wally West Green Lantern Kyle Rayner Aquaman Arthur Curry Batman Martian Manhunter Superman และรับสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก ห้า คน อันได้แก่ Plastic Man เทพซอเรียล Huntress Steel ส่วนคนสุดท้ายใช้วิธีการแข่งขันจากทางบ้าน เพื่อหาคนชนะมาเข้าร่วมทีม เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ที่จะได้เป็นสมาชิกทีม เจ แอล เอ ในหนึ่งวัน และผู้ที่เข้าแข่งขันจากทางบ้านที่ชนะเลิศ ก็คือชายหนุ่มร่างกำยำที่ชื่อว่าเรโท เจ แอล เอ จึงประกาศจะเปิดบ้าน Watch Tower บนดวงจันทร์ และเปิดเผยโครงสร้างใหม่ของทีมต่อสาธารณชน ให้ได้เข้าชมด้วย โลอิสเลนกับคลาร์กเคนคือสื่อจาก Daily Planet และเธอได้นัดแคทแกรนนักข่าวจาก ดับเบิลยู จี บี เอส เพื่อเดินทางไปพร้อมกันด้วย แต่เอ๊ะ คลาร์กเคนจะขึ้นไปทำข่าวได้ยังไง ถ้าในงานนั้นมี Superman อยู่ด้วย พวกเขาจึงให้จอห์นโจนส์หรือมาเชียนแมนฮันเตอร์แปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นคลาร์กเคนแทน การถ่ายทอดสดเริ่มต้นขึ้น นักข่าวได้โชว์ภาพเรโทที่ได้มาถึง Star Lab แล้วในช่วงเช้า เรโทคือคนธรรมดาที่ไม่มีพลังใดๆ เด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยพลังบวก ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าคนรุ่นผมนั้น ทั้งหมดอ่ะไม่ใช่แค่เด็กเล่นยา หรือไปขับรถแว้นชนใครตายอย่างเดียวนะ ผมอ่ะมอง เจ แอล เอ เป็นต้นแบบ และไม่เคยคิดเลยว่าจะได้จ้องตาพวกเขาตัวเป็นๆ อย่าหยุดฝันนะครับ และจงศรัทธาว่าคุณจะทำฝันให้เป็นจริงได้ Batman ที่เฝ้าสังเกตการณ์จากข่าวและดูประวัติของเรโท เขารีบติดต่อไปยังจอห์นโจน และบอกว่ารู้สึกแปลกๆกับเรโท เหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลสำหรับเด็กคนนี้ และพวกนักข่าวก็ได้วาร์ปจาก Star Lab ไปสู่ Watch Tower กันแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Watch Tower Superman ออกมายืนต้อนรับแขกทุกคน และเข้าไปแสดงความยินดีกับเรโทรจากนั้นก็แนะนำสมาชิกที่เหลือให้ทุกคนได้พบ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านพบกับ เจ แอล เอ โฉมใหม่ และ Superman ก็อธิบายกฎระเบียบ และพาเรโทรไปที่ห้องประชุม เจ แอล เอ จากนั้น Superman จะพานักข่าวไปทัวร์ที่ห้อง Trophy Room ครับโลอิสภรรยาก็ทำหน้าที่นักข่าว ถามมาขัดสามีตัวเองว่าจะรีบพาไปไหน จะไม่ปล่อยโอกาสให้นักข่าวได้ถามบ้างเหรอ Superman ก็ อืม เมียพูดมาแบบนี้แล้ว ถ้าทุกคนมีคำถามก็สามารถยกมือถามมาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะขัด Superman เรโทรจึงยกมือชิงถามก่อน ว่าบนดวงจันทร์ Watch Tower มีห้องน้ำไหม ก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เฮฮาบ้าง สตีลจึงอาสาพาเรโทรไปเอง ระหว่างนี้สมาชิกจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวรอเรโทรเข้าห้องน้ำเสร็จ เมื่อทั้งคู่เดินผ่านสวนต้นไม้ที่ผลิตออกซิเจนให้กับ Watch Tower สตีลจึงไปเห็นอาวุธของเรโทรซึ่งสตีลนั้นก็เป็นช่างเทคนิคประดิษฐ์อาวุธใช้เอง เขาจึงสนใจอาวุธนี้ของเรโทรครับ และขอดูอาวุธชิ้นนี้สักหน่อย เพราะคิดว่าน่าสนใจดี และเริ่มชวนเรโทรคุย นายชื่อเรโทรใช่ไหม คือ ไม่ใช่หรอก ฉันไม่ใช่เรโทร ฉันฆ่ามันแล้วเอาชื่อมันมาใช้เพื่อจะได้ขึ้นมาบนนี้ ฉันคือโพรมีเทียส และฉันจะมาที่นี่เพื่อทำลาย Justice League พอสิ้นคำพูด อาวุธที่สตีลถืออยู่ก็ทำงาน ปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตไปยังเกราะของเขาครับ และก็แฮกเข้าควบคุมการทำงานระบบเกราะของสตีล โดยบังคับให้เขาเดินอย่างอัตโนมัติ ไปเรื่อยๆ และเมื่อถึงที่หมายก็ได้โปรแกรมให้เขาขว้างค้อนอาวุธคู่ใจออกไป เพื่อทำลายกำแพงของ Watch Tower Batman รู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่การติดต่อของสตีลหายไป จึงเรียก Superman ที่รับมือกับนักข่าว โดย Superman อยากรู้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่อยากให้นักข่าวบน Watch Tower เกิดการวิตกกังวล จอห์นโจนก็รับรู้ครับ และอาสาไปตามหาสตีลเอง ในห้องสวนต้นไม้ โพรมีเทียสได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย และแฮกระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อเอาแผนผังทั้งหมดของ Watch Tower ออกมา โดยเซฟใส่แผ่นดิสไว้ครับ และติดตั้งแผ่นดิสเนี่ยเข้าไปที่หมวกของเขา ที่จะสามารถโหลดข้อมูลทุกอย่างเข้ามาในหัว เหมือนในหนังเมทริก เมื่อจอห์นโจนตามเข้ามาเห็นพอดี เลยถามว่ามาทำอะไรตรงนี้ ที่ฉันทำน่ะ ฉันเพิ่งก๊อปปี้แผนผังของสถานี มาเป็นดิส แล้วโหลดเข้าสู่สมองยังไงล่ะ ทุกซอกทุกมุม ทุกสายไฟ ทุกรางท่อของที่นี่ ฉันจำได้หมดแล้ว หยุดสิ่งที่แกทำเดี๋ยวนี้ แล้วมากับฉัน แกอาจจะรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยฉันเพิ่มปริมาณออกซิเจนในอากาศ และออกซิเจนมันก็ติดไฟง่าย แกแพ้ไฟนี่ และนี่คือลูกดอกฟอสฟอรัส โพรมีเทียสยิงลูกดอกฟอสฟอรัสที่ติดไฟได้ง่ายใส่จอห์นโจน แถมยังไม่พอยังยิงสารพิษที่ทำให้ระบบประสาทของจอห์นนั้นล้มเหลว จนเขาไม่สามารถคงสภาพตัวเองไว้ได้ แปลงร่างก็ไม่ได้ กลายเป็นวุ้นที่ไปกองอยู่กับพื้นครับ แผนต่อมาโพรมีเทียสก็ได้ยิงระเบิดในสวนต้นไม้ เพื่อลดการผลิตและทำลายออกซิเจนบนสถานีอวกาศนี้แรงสั่นสะเทือนดังไปถึงห้องประชุมจนนักข่าวต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นซอเรียลอ่านข้อมูลก็พบว่าระดับออกซิเจนลดลงเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดบางสิ่งขึ้นในห้องผลิตออกซิเจนและก็เกิดไฟไหม้ที่หอคอยพลังแสงอาทิตย์ด้วย Superman จึงออกคำสั่งให้ซอเรียลและฮันเทรสไปตรวจสอบโลอิสถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เหมือนกันโลอิสศัตรูเราคนใดคนหนึ่งอาจจะจู่โจมเราก็ได้แต่ไม่ต้องเป็นห่วงพวกคุณอยู่ภายใต้การคุ้มครองและผู้เหนือมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกโพมีเทียสที่กำลังดูภาพห้องประชุมจากกล้องวงจรปิดได้ยิน Superman พูดอย่างนั้นก็พูดขึ้นมาเลยครับว่าไอ้มนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะจัดการมันไปทีละคนทีละคนเลยฮันเทรสตามมาเจอโพมีเทียสแล้วแต่ซอเรียกลับหายไปและในมือโพมีเทียสก็ถืออะไรบางอย่างที่รูปร่างเหมือนกุญแจเขาอธิบายว่านี่คือ Cosmic Key ที่สามารถเปิดประตูมิติที่ว่างเปล่าที่ชื่อ Ghost Zone ได้และเขาได้ส่งซอเรียไปขังในมิตินั้นแล้วตัดมาที่ไคเรเนอร์และวอลลี่เวสพยายามจะพานักข่าวอพยพกลับไปที่โลกแต่ก็พบว่าระบบวาร์ปโดนปิดทำงานวอลลี่พูดขึ้นมาทันทีว่าตอนนี้การสื่อสารทางโทรจิตนั้นถูกตัดขาดไปนั่นแสดงว่าจอห์นโจนหรือมาเชียนนั้นต้องโดนเล่นงานไปแล้วทั้งคู่เลยออกไปตามหากลุ่มคนที่หายไปฮันเทรสพยายามโจมตีใส่โพมีเทียสแต่เธอก็กลับเคลื่อนไหวได้ช้าลงมันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุก็เพราะมาจากหมวกของโพมีเทียสครับที่มีการส่องแสงกระพริบสิบครั้งในหนึ่งวินาทีซึ่งสามารถสะกดจิตผู้ที่มองเห็นได้ ฮันเทรสจึงถูกเขาเล่นงานไปอีกคนและแล้วก็มีเสียงผู้ชายดังมาจากข้างหลังของโพรมีเทียสพวกขี้ขลาดที่มีความแค้นสินะหันกลับมาสิฉันไม่สนหรอกว่าแกจะทำอะไรแต่มันจบแล้วข้อมูลบนแผ่นดิสก์ฉันสามารถโหลดมันมาไว้ในระบบประสาทฉันได้โดยตรงเลยนะฉันมีข้อมูลของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้สามสิบคนอยู่ในนี้เพียงไม่กี่วินาทีวิชาทั้งหมดก็จะเป็นของฉันและฉันยังรีเซ็ตหมวกให้สามารถปล่อยแสงทำให้แกสับสนได้ด้วยฉันควรบอกแกว่าความได้เปรียบของฉันเนี่ยมันฟังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยว่าไหม ไม่ดีกับแกนะสิคิดงั้นสินะ คิดเลยว่าเป็นคนที่ล้มไม่ได้บางทีฉันควรจะบอกแกด้วยว่าสามสิบคนในแผ่นดิสเนี่ยมันมีแกอยู่ด้วย ฉะนั้นแล้วก็อย่ามาออมมือกับฉันละกัน Superman จึงบอกให้ฮิปโปลิต้าพาคนหนีไปทางเครื่องบินที่ท่าจอดแคทแกรนก็สงสัยว่าใครกันคือโพรมีเทียสมาที่คายและวอลลี่อีกครั้งเกิดความผิดปกติกับแหวนของคายครับเหมือนกับว่ามันเริ่มจะใช้พลังสร้างวัตถุอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งไฟฉายแม้คายจะพยายามตั้งสมาธิแค่ไหนมันก็ไม่เป็นรูปร่างขึ้นมาทันใดนั้นโพรมีเทียสก็ปรากฏตัวตรงหน้าพวกเขาพร้อมร่างของแบทแมนที่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ โพรมีเทียสเฉลยว่าที่คายไม่สามารถสร้างวัตถุจากแหวนเขียวได้ก็มาจากที่เขานั้นได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มีความถี่เดียวกับสมองของคายเพื่อให้สมองของเขานั้นฝ่อครับขาดจินตนาการไม่สามารถมีสมาธิเพื่อสร้างอะไรจากพลังแหวนเขียวได้เลยส่วนวอลลี่โพรเมเทียสก็ขู่ว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้พลัง Speed Force ในการช่วยเหลือผู้คนหรือเข้ามาเล่นงานเขานั้น กับระเบิดที่เขาวางไว้นั้นหากสัมผัสได้ถึงพลังของ Speed Force มันจะระเบิดทันที ข้อมูลฮีโร่ทุกคนบนนี้เขามีหมดครับ เขารู้วิธีปราบฮีโร่ทุกคนบนโลก โพรมีเทียสได้วางแผนมานานแล้วสำหรับเรื่องแผนการในวันนี้ เขาจะต้องทำลาย Justice League ให้ได้ คายพยายามสุดกำลังเพื่อยิงพลังแหวนใส่โพรมีเทียสแต่ก็ไม่ได้ผล แม้แต่ barrier ก็ยังสร้างมาป้องกันตัวเองไม่ได้ โดนกระสุนยิงเข้าตรงท้องเลือดอาบเลยทีเดียวครับ วอลลี่จะช่วยเพื่อนก็ช่วยไม่ได้ ใช้พลังก็ไม่ได้ ไม่งั้นก็ระเบิดตายกันหมดอีก และเขาก็ต้องโดนยิงไปอีกคน จี แอล Flash Batman นอนกองกับพื้นด้วยชายเพียงคนเดียวเท่านั้น เป็นไปได้หรือนี่ แล้วโพรมีเทียสก็เดินจากไป เพื่อที่จะไปปรากฏตรงหน้าของ Superman และวันเดอร์วูแมนที่กำลังพานักข่าวหนีครับ ตอนนี้คนบนนี้หนีไปไหนไม่ได้หรอก เพราะโพรมีเทียสได้ปิดระบบเครื่องบินบนดวงจันทร์ไปเรียบร้อย และมีเขาคนเดียวที่รู้วิธีที่จะพาคนออกไปจากที่นี่ได้ ตัดมายังห้องออกซิเจนอีกครั้ง Batman รู้สึกตัว แถมบ่นว่าการต่อสู้กับโพรมีเทียสนั้นช่างเป็นประสบการณ์ที่เขารู้สึกแย่จริงๆ และมาดูอาการของคายที่เจ็บหนัก แผลนี้อาจจะไม่ทำให้คายตาย แต่ก็สร้างรอยแผลเป็นให้เขาครับ แล้วก็สั่งวอลลี่ว่าเมื่อโพรมีเทียสโดนจัดการแล้ว วอลลี่ก็สามารถใช้พลังเพื่อกระตุ้นพลังแหวนให้รักษาคายได้ ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ไม่มีมาเชียนแมนฮัตเตอร์เพื่อคอยสื่อสารกับสมาชิกคนอื่น แต่ Batman ก็ยังพอมีอุปกรณ์ที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือจากภายนอกได้ เขาติดต่อไปยังสมาชิกลับของ เจ แอล เอ คนหนึ่ง นั่นก็คือ Oracle เพื่อหาข้อมูลของโพรมีเทียสเพื่อที่จะมาจัดการเขา แต่ก็ไร้วี่แววครับ ไม่ปรากฏข้อมูลของชายคนนี้เลย ตอนนี้พวกเขาต้องพึ่งปาฏิหาริย์เสียแล้ว กลับมายังห้องแกลเลอรี่วายไลโพรมีเทียสกล่าวว่าหากแผนเขาไปได้ด้วยดี สตีลที่โดนแฮ็กชุดเกราะจะใช้ค้อนของเขานั้นทุบผนังในวอชทาวเวอร์จนแตก แรงกดอากาศจากข้างนอกนั้นจะทำให้ทุกคนในนี้ตายหมด ยกเว้น Superman เท่านั้นที่จะรอด และโพรมีเทียสก็เสนอครับว่ามีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้ทุกคนรอด นั่นก็คือ Superman ต้องฆ่าตัวตาย เพราะ Superman สาบานว่าจะเป็นผู้พิทักษ์ นี่คือวิถีของฮีโร่นี่ ถ้า Superman ไม่ฆ่าตัวตายเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น เขาจะต่างอะไรกับฮีโร่จอมปลอมที่รักชีวิตตัวเอง โลอิสกับแคทแกรนยืนมองด้วยความตกใจ แต่เหมือนแคทแกรนนั้นมีบางสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยออกมา เธอพูดกับตัวเองว่า Superman จะฆ่าตัวตายไม่ได้ สงสัยจะได้เวลาที่เธอเดินเกมบ้างแล้ว Superman บอกว่าเขายอมทำอะไรก็ได้ เพื่อให้คนที่นี่ปลอดภัย แต่เขาได้สแกนชุดเกราะของโพรมีเทียสแล้ว และเขารู้ว่าจุดไหนที่เขายิงพลังไฟฟ้าก็จะสามารถปิดชุดเกราะของโพรมีเทียสได้ภายในคราวเดียว โพรมีเทียสก็ท้าครับว่าให้ Superman ยิงมาเลย ถึงแม้ว่าเขาจะสิ้นฤทธิ์แล้ว เขาก็จะไม่บอกหรอกว่าวิธีไหนที่จะสามารถช่วยคนออกไปจากที่นี่ได้ ฮิปโปลิต้าเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับเธอเลย เพราะเธอมีบ่วงบากแห่งความจริง ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหน ก็ไม่สามารถต่อต้านบ่วงบากนี้ไปได้หรอก โพรมีเทียสก็ท้าอีกครับ ว่าถึงแม้เขาจะเป็นผู้ชายธรรมดา แต่เขาก็สามารถทนฤทธิ์ของบ่วงบาปจนมันไปทำลายจิตของเขาให้กระจุยกระจาย ยังไงเขาก็ไม่บอกเขาไม่กลัวเลยสักนิดและสาบานว่าจะต้องฆ่า Justice League ให้ได้ เพราะความยุติธรรมนั้นได้พรากพ่อแม่ของเขาไป และสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมก็คือ Justice League เขาต้องทำลายมันลงให้ได้ จากนั้นก็เกิดฝนตกขึ้นมาครับ เป็นเพราะอควาแมนเปิดถังน้ำห้องของเขาครับเพื่อมาดับไฟที่ตึกโซล่าด้วยกำลังของตัวเอง อีกด้านสตีลที่กำลังจะปาค้อนตามโปรแกรมของชุดเกราะ แต่เขาขอเวลาอีก สามสิบ วินาทีเพื่อกู้คืนระบบกลับมาครับ แต่ก็ไม่ทันค้อนได้ถูกขว้างออกไปแล้ว แต่บังเอิญเหลือเกินพลาสติกแมนได้เดินผ่านมาพอดี ทำให้ค้อนนั้นไม่โดนกำแพงครับ ถือว่ารอด ตอนนี้ซูเปอร์แมนจะเอายังไงดี จะยอมเสี่ยงเล่นงานโพรมีเทียสแต่ช่วยคนอื่นไว้ไม่ได้ หรือว่าจะยอมฆ่าตัวตายเพื่อช่วยทุกคนไว้ แต่ปาฏิหาริย์ของแบทแมนก็มาแล้วครับ เพราะนักข่าวแคทแกรนที่มาทำข่าวข้างบนนี้ จริงๆแล้วคือเซรีน่าคายหรือแคทวูแมนที่ปลอมตัวมา เมื่อโพรมีเทียสเห็นก็ตกใจครับ เพราะแคทวูแมนนั้นเขาไม่ได้เตรียมแผ่นดิสเพื่อมารับมือของวายร้ายเลยครับผมแคทวูแมนจึงเอาแส้ฟาดไปที่ไข่ของโพรมีเทียสจนเขาชักดิ้นชักงอที่พื้นครับ แล้วสตีลก็สามารถแฮ็กหมวกของโพรมีเทียสกลับคืนได้ จนตรงนี้จะทำให้เรารู้แล้วว่าข้อมูลที่เข้ามาอยู่ในหัวของโพรมีเทียสเนี่ยถ้ามากไปจะทำให้เขาสับสนและลืมบางเรื่องไปครับ เช่น ลืมนึกไปเลยครับว่าได้ขังซอเรียไว้ใน Ghost Zone และก็ลืมนึกไปเลยครับว่าฮันเทรสเนี่ยยังอยู่ในทีมของ เจ แอล เอ และพอได้สติ เขาก็รีบใช้กุญแจ Cosmic Key วาร์ปกลับมายัง Ghost Zone หนีเอาตัวรอดไป เหลือเพียงหมวกทิ้งไว้ที่ Watch Tower จากนั้นโพรมีเทียสก็นั่งอยู่ใน Ghost Tower เพื่อคิดแผนการต่อไปที่จะเอาคืน Justice League ลงให้ได้ นี่ก็เป็นสรุปเนื้อหาเพียงแค่ สอง เล่มที่โพรมีเทียสปรากฏตัวใน เจ แอล เอ นะครับผม ยังมีเล่มอื่นอีกครับ ในเหตุการณ์ World War ทรี ที่โพรมีเทียสนั้นได้ร่วมมือกับ Lex Luthor และยังมีวีรกรรมอีกหลาย ๆ อย่างครับ ที่เข้าไปวุ่นวายกับ Green Arrow ยังไงก็ตาม เดี๋ยวผมจะมาเล่าสรุปประวัติอีกทีหนึ่งในตอน ดี ซี Tory นะครับ ส่วนคุณอยากให้สรุปเรื่องราวไหนต่อไปนั้นก็บอกกันเข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน DC Universe Club ด้วยนะครับผม วันนี้ผมคุณโจ้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ